สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผมกับลุงโบ้ Channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ครับ โอ้ แต่ว่าโหดแหน่จักหน่อยนะครับเนาะพี่น้อง เป็นลาบลอยเลือดครับ ชามบักใหญ่ครับพี่น้อง มาสำหรับสายโหดนะครับเนาะ นี่ครับ ขมๆเลยครับ ผักเฮาแกล้มเฮาก็มีผักชีลาวครับพี่น้อง ผักต้นหอมแล้วก็ผักชีไทยแหน่เล็กน้อยครับ มะเขือครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ก่อนอื่นลุงโบ้ต้องขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่กินเนื้อครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อครับพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ลุงโบ้คือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้อง แล้วก็มากับข้าวเหนียวครับพี่น้อง ฮ้อนคือเก่าครับ ก่อนสิกินเนาะครับเนาะ ต้องมีสไปซ์อุบลจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้สำหรับลุงโบ้เด้อครับ บ่ได้ว่าให้เลียนแบบลุงโบ้เด้อครับ จักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกระใสครับ สิได้กินแบบว่าก้อยลอยเลือดครับพี่น้อง แซ่บๆนะครับ บ่ว่ากันครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับลุงโบ้เด้อครับพี่น้อง มีแต่ตอนบักใหญ่ๆเด้อครับ คลิปนี้สำหรับสายโหดเนาะครับเนาะ กินบ่สุภาพ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง เป็นรอยเลือดเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ คักคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> ขมอย่างเด้งครับ มีทั้ง <coughs> สี่เหลี่ยมลูกเต๋าครับพี่น้อง แล้วก็มีทั้งแบบหั่นบางๆครับ เต็มเลยครับ แม่นแท้ต้องมานั่งกินนำกันหลายๆคนเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ลุงโบ้ว่าสิหั่นวิธีทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันแหละครับ แต่ว่าเวลาลุงโบ้บ่พอครับพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดวิธีซกเล็กครับ ลาบเลือดแบบนี้ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ขมอ่ำหล่ำครับ ลูกโดดมาเป็นกองนะครับพี่น้อง พี่น้อง เจ้าก็เบิดแล้วครับ คันเบิดนี่ลุงโบ้ใส่ซอสครับ แต่ว่านี่แซ่บแฮงครับพี่น้อง ลุงโบ้หั่นแบบว่าตอนใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เป็นลาบร้อยเลือดครับ หรือว่างัวน้อยเกือกตมก็ว่าแม่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนเด้อครับ ในคลิปนี้ครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ กดติดตามครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบ้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนี่เด้อครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้อง ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ